1. สถิติ สถิติคือตัวเลขที่แทนจำนวนหรือข้อเท็จจริงของสิ่งที่เราศึกษา เช่น สถิติราคาน้ำมัน สถิติผลประกอบการ สถิติผลการเรียนของนักศึกษาเป็นต้น ความหมายที่ 2 สถิติคือศาสตร์ที่ว่าด้วยระเบียบวิธีการทางสถิติ ซึ่งประกอบด้วย 3 กระบวนการได้แก่ การเก็บรวบรวมข้อมูล การนำเสนอข้อมูล การวิเคราะห์และการแปลความหมายข้อมูล 2. ระเบียบวิธีการทางสถิติ ประกอบด้วย 3 ขั้นตอนดังนี้ 2.1 การเก็บรวบรวมข้อมูล คือกระบวนการที่ได้มาซึ่งข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆ เช่น สอบถาม สังเกต สำรวจ ทดลอง สัมภาษณ์ เป็นต้น 2.2 การนำเสนอข้อมูล คือการนำข้อมูลมาจัดเป็นหมวดหมู่ อย่างมีระบบเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกัน ตามวัตถุประสงค์ที่ผู้นำเสนอต้องการ ซึ่งจะทำให้การอ่านและการแปลความหมายของข้อมูลนั้นทำได้ง่ายขึ้น เช่น ตารางข้อมูล แผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่ง กราฟเส้น และแผนภูมิรูปวงกลม 2.3 การวิเคราะห์และการแปลความหมายข้อมูล คือ การนำข้อมูลจากการเก็บรวบรวมและจากการนำเสนอข้อมูล มาคำนวณค่าทางสถิติ มาวิเคราะห์และสรุปผลเพื่อตอบคำถามในสิ่งที่กำลังสนใจหรือศึกษา เช่นการหาค่าเฉลี่ย เปอร์เซ็นต์ ร้อยละ เป็นต้น 3. แผนภูมิรูปวงกลม แผนภูมิรูปวงกลมคือการนำเสนอข้อมูลโดยใช้พื้นที่ของรูปวงกลม 1 วง แทนปริมาณข้อมูลทั้งหมด มีการแบ่งพื้นที่ในวงกลมจากจุดศูนย์กลางออกเป็นส่วนของวงกลมย่อยๆ ตามสัดส่วนของปริมาณข้อมูลที่นำเสนอ แล้วเขียนตัวเลขกำกับไว้ โดยส่วนใหญ่นิยมเขียนบอกปริมาณเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์สำหรับในระดับชั้นป.6 นะครับ เราก็จะเรียนแผนภูมิรูปวงกลมนะครับ ในรูปของการนำเสนอข้อมูลเมื่อข้อมูลเป็นจำนวนนับนะครับ แล้วก็แผนภูมิรูปวงกลมเมื่อข้อมูลเป็นเศษส่วน แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นที่นิยมนะครับสำหรับการเรียนนะครับหรือการนำไปใช้ก็จะเป็นแผนภูมิรูปวงกลมเมื่อข้อมูลเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะครับ ซึ่งทั้ง 3 แบบนะครับครูก็จะได้เขียนลงไปในใบงานให้นักเรียนศึกษานะครับ แล้วก็มีสรุปข้อมูลนะครับ รวมถึงการให้ฝึกทำแบบฝึกหัดแล้วนะครับครับ ต่อไปเป็นการตั้งคำถามนะครับ แล้วก็การหาคำตอบจากแผนภูมิรูปวงกลมนะครับ ในหนังสือเรียนนะครับ ก็จะเน้นเรื่องการหาคำตอบเป็นหลักนะครับ ในส่วนครูก็จะสอนเพิ่มเติมในเรื่องของการตั้งคำถามด้วย เพราะเมื่อเราทราบชุดข้อมูลปุ๊บ เราตั้งคำถามเป็น เราก็จะสามารถหาคำตอบได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะฝึกควบคู่ไปเลยทั้งเรื่องการตั้งคำถามแล้วก็การหาคำตอบนะครับสำหรับข้อมูลชุดนี้นะครับ แผนภูมิรูปวงกลมนะฮะ ให้มาเป็นรูปของ เปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราบางทีเราต้องเป็นคนตั้งชื่อ แผนภูมิเองนะครับวิธีการตั้งชื่อแผนภูมิก็ ใน ที่นี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแผนภูมิรูปวงกลมแล้วก็ใส่ขึ้นมาตอนต้นก่อนว่าแผนภูมิรูปวงกลม แล้วก็ใส่คำว่าแสดงลงไปแสดงอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งของ ที่สหกรณ์โรงเรียนแห่งหนึ่งขายได้นะครับ ในเดือนมกราคม 2564 ซึ่งในรายละเอียดตรงนี้เราอาจจะเป็นคนตั้งขึ้นมาเอง ดูจากข้อมูลที่เขากำหนดมาให้ ว่าเป็นการขายสิ่งของที่ไหน นะครับ ขายเมื่อไหร่ ขายอะไรอย่างนี้แล้วก็ใส่เพิ่มเติมไปสำหรับแผนภูมิรูปนี้นะครับ ก็เป็นแผนภูมิวงกลม รูปวงกลมแสดงสิ่งของ ที่สหกรณ์โรงเรียนแห่งหนึ่งขายได้ในเดือนมกราคม 2564 นะครับ วิธีการตั้งคำถามนะครับ ข้อแรกๆส่วนใหญ่เราตั้งแบบง่ายๆก่อน นะครับโดยดูจากว่าอาจจะเป็นการถามหาสิ่งของที่ขายได้มากสุดน้อยสุดอะไรอย่างนี้ครับสำหรับข้อนี้ข้อ1นะครับ เราตั้งว่าสหกรณ์โรงเรียนแห่งนี้ขายสิ่งของใดได้มากที่สุด เราก็มาดูเปอร์เซ็นต์นะครับ จากวงกลมนะครับ รูปแผนภูมิรูปวงกลมเนี่ยครับว่าไหนเปอร์เซ็นต์มากสุดจำนวนมากสุด นะครับในนี้ก็ดูเปอร์เซ็นต์มากสุดครับเราก็เห็นว่า ส่วนของวงกลมที่แบ่งย่อยออกมานั้น ตัวที่มากสุดเขาเขียนกำกับไว้แล้วโดยส่วนใหญ่ถ้ามันใกล้เคียงกันมากเขาจะเขียนกำกับไว้ให้เรา นะครับเราก็เห็นว่าปากกามัน 27% นะอันนี้ก็มากสุดเพราะนั้นคำตอบข้อ1ก็เลยตอบว่า สหกรณ์โรงเรียนแห่งนี้ขายปากกาได้มากที่สุด นะครับ อ่ะข้อ2นะครับเราก็เปลี่ยนนิดนึงนะครับ มาถามเป็นการเปรียบเทียบกันก็จะเห็นว่ามันมีการตั้งคำถามที่ ยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็ข้อ2ถามว่าสหกรณ์โรงเรียนแห่งนี้ขายไม้บรรทัดได้มากกว่า หรือน้อยกว่ายางลบ นะครับ เราก็จะต้องมาเปรียบเทียบรวมถึงหาข้อมูลด้วยเอาไม้ทัดเท่าไหร่ ไม้บรรทัดเป็น 9% ยางลบเป็น 12% เพราะนั้นแสดงว่า ขายไม้บรรทัดได้น้อยกว่านะครับ ยางลบเท่าไหร่ เขาก็ไม่ได้ถามในนี้ยังไม่ได้ถามแล้วก็แค่ง่ายๆก่อนว่าถามได้แค่ว่า มากกว่าหรือน้อยกว่า แล้วก็ตอบว่าขายไม้บรรทัดได้น้อยกว่ายางลบ นะครับ หรือเขียนเต็มๆได้สหกรณ์โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ขายไม้บรรทัดได้น้อยกว่ายางลบก็ได้ ต่อมาข้อ3สมมติเราจะตั้งเราก็ถามเพิ่มมาอีกว่า เฮ้ยอันนี้มันขายมากกว่ากันได้เท่าไหร่ ก็นอกจากจะต้องหาว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าแล้วต้องหาอีกว่า มันมากกว่าหรือน้อยกว่ากันเท่าไหร่ ก็ต้องมีการดำเนินการเรื่องการลบนะครับ ก็ข้อ3ก็จะตั้งว่าสหกรณ์โรงเรียนแห่งนี้ขายกระดาษรายงานได้มากกว่าแฟ้มเอกสารกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เรียนก็ลองไปหาคำตอบดูนะครับ ส่วนข้อ4ก็ คล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็น สหกรณ์โรงเรียนแห่งนี้ขายยางลบได้น้อยกว่าปากกากี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือวิธีการตั้งคำถามนะครับ แล้วก็หาคำตอบ สำหรับ เมื่อข้อมูลนะครับ การนำเสนอข้อมูลแสดงออกมาเป็นรูปแผนภูมิรูปวงกลมนะครับ ก็สรุปง่ายๆเราอาจจะตั้งแบบง่ายๆก่อนก็คือถามว่าขายได้มากสุดน้อยสุด น้อยที่สุด มากที่สุด นะครับ มากกว่ากันเท่าไหร่น้อยกว่ากันเท่าไหร่ก่อนนะครับ อีกความยากหนึ่งที่เพิ่มเข้าไปก็อาจจะเป็นการเรียงลำดับการขายสิ่งของอันไหนได้มากอันไหนได้น้อย นะครับ แต่ว่าสุดท้ายปลายทางสำหรับป.6 เนี่ยเราต้องตั้งคำถามที่เป็นการคิด เทียบเปอร์เซ็นต์ว่า ได้ร้อยละเท่าไหร่นะครับ ขายได้น้อยกว่าเดิมกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้พวกนี้จะเป็นสิ่งที่ป.6 จะต้องตั้งคำถามให้ได้